สวัสดีค่ะ บัว นลินทิพย์ สกุลอ่องอำไพค่ะ สำหรับบทมินตาในร้อยเล่ห์มารยานะคะ ก็ ลุคภายนอกอาจจะเห็นว่าดูเป็นคุณหนูเรียบร้อย แต่จริงๆแล้ว character ไม่ใช่เลย มินตาจะเป็นคนที่ พูดตรงๆ เป็นคนโผงผาง เป็นคนลุยๆหน่อย จริงๆจะเป็นผู้หญิงที่มีความแมนด้วย แล้วก็รักครอบครัวค่ะ คือทุกอย่างที่ทำไป เพราะว่าปกป้องคนที่เรารักค่ะ ก็จริงๆตัวมินตากับบัวก็ต่างกันเยอะนะคะ เพราะว่าเหมือนตอนที่บัวได้อ่านบทเรื่องนี้บัวก็รู้สึกว่า คือด้วยตัวเราอ่ะเป็นคนก็เรียบร้อยแหละ <laughs> คือแต่ด้วยตัวมินตาจะเป็นคนที่แบบ กล้ากล้าด่ากล้าพูดตรงๆ คือมีอะไรก็คือจะเป็นคนพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอพอเราได้อ่านบทแล้วบัวรู้สึกว่าโหคำพูดมันแรงจังเลย เราไม่กล้าพูดเลยอะแบบต้องไปด่าคนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบต้องไปตบคือในชีวิตจริงเราไม่เคยมีเรื่องกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความยากตรงที่ เอ๊ะเราจะเล่นยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น โหยในกองบรรบรรยากาศสนุกมากค่ะ เวลารวมตัวกันในเรื่องนั้นคนเยอะมาก แล้วก็นักแสดงจริงๆต้องบอกว่าทุกคนเก่งมาก ก็บรรยากาศก็สนุกสนานค่ะ ก็ชอบแบบแกล้งกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย อย่างพี่โป๊ปกับเบลล่าเขาก็จะแบบขี้แกล้งอะแบบชอบเล่นกัน พี่โป๊ปก็แกล้งทุกคน หรือแบบบางทีก็เห็นใครแบบ อย่างแบบเบลแบบสวยอย่างเงี้ยก็จะชมว่าแบบโอ๊ยสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ <laughs> คือแบบเหมือนแบบแอบแอบกัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็สำหรับพราวมุกก็ปิดกล้องไปแล้วค่ะ เรื่องนั้นก็ถือว่าก็พลิก character ของบัวอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน คือเรื่องนั้นจะต้องเล่นเป็นดีเจสาวแบบเซ็กซี่ด้วย แล้วก็ต้องมีแบบมารยาในการแบบ อ่อยผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความยากแล้วก็ด้วยตัวเรื่องคือ character ของเรามันก็จะมีความแบบไม่ได้เล่นชั้นเดียว คือมันจะมีหลายชั้น ต้องเป็นคนแบบเก็บความรู้สึก แต่ว่าต้องทำให้ไม่รู้สึก ต้องเป็นคนแข็งแรง ฉันไม่รู้สึกอะไร แต่จริงๆข้างในฉันเจ็บร้าวรานมากเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลายชั้น ก็จะมีความยาก แล้วก็เรื่องนั้นจริงๆก็ต้องต้องยอมรับว่าแบบเครียดมาก แล้วก็กดดัน เพราะว่าตั้งใจอยากจะเล่นออกมาให้ดีด้วยค่ะ ก็ถือว่าตัวนั้นบัวรักตัวละครพราวมุกมากๆนะ บัวอินกับตัวละครเหมือนเราอยู่กับมันมานาน แล้วก็รู้สึกว่าพอ ละครจบไปแล้วเรารู้สึกใจหายเพราะเหมือนแบบเฮ้ยเราเป็นตัวนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องฝากติดตามค่ะกับความแบบ เรื่องนี้บัวรู้สึกว่าบัวตั้งใจเต็มที่แบบทุ่มเทมากอยากให้ทุกคนได้ดูค่ะ เป้าหมายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็รู้สึกว่า ก็อยากตั้งใจทำงานเก็บเงินค่ะ ก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ อยากทำผลงานดีๆออกมาให้ผู้ชมได้ดูค่ะ ก็คือเป้าหมายของเรา แล้วก็อยากไปเรียนสิ่งที่เรายังไม่ไม่เคยได้ทำ อย่างตอนนี้บัวรู้สึกว่า อยากเข้าครัวเป็นแม่บ้านบ้าง อยากแบบไปเรียนทำขนมปัง อยากไปเรียนทำอาหาร เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรายังแบบ คือเป็นคนทำอาหารไม่เป็น <laughs> เราก็ยังเหมือนแบบ เออ รู้สึกว่าตรงนี้เรายังขาดอยู่ก็โอเคแบบอยากไปเรียนเพิ่มเติมให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็เป็นแบบแม่บ้านนะ มีเสน่ห์ปลายจวักนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ในปีหน้าก็จะมีเรื่องพราวมุกค่ะ แล้วก็แคนรักสลับชะตาค่ะ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามผลงานแล้วก็สนับสนุนมาตลอด แล้วก็ขอบคุณมากๆที่รักบัว แล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามผลงานของบัวต่อไปด้วยนะคะ